นะปรากฏ
แล้วไม่ใช่ชลบุรีเดี๋ยวนี้ทางนิคมนี่ทางภาคกลางก็มีกรุงเทพก็มี
ครับ ครับครับต้องการเยอะมากแล้วก็ส่งให้เรียนต่อปวสด้วย
โอ้ นี่ไงเขาถึงบอกว่าครูแนะแนวเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เชื่อมโยงข้อมูลในระดับประเทศเลย
ครับ
การส่งเสริมให้เด็กไปเรียนเนี่ยมันต้องดูความถนัดดูความสามารถ
ครับ
เขาควรที่จะไปกลุ่มไหนมันไม่เป็นไปไม่ได้ว่าในปีนี้มันออกมาในเด็กนี่จะต้องไปเอนทรานทั้งหมดไม่ใช่
ครับ
กลุ่มที่จะต้องไปทางอาชีวศึกษากลุ่มที่ต้องไปทางภาคเกษตรกลุ่มมันต้องดูแล้วก็ส่ง
ครับต้องดูความครับ
แล้วดูว่าคือดันเขาไปเรียนนี่นะ
ครับ
พ่อแม่จะส่งลูกไปเรียนนี่นะ
อ่า
จบไปแล้วทำงานอะไร ต้องดูด้วย
ใช่ ตอนนี้ก็มีข้อมูลอย่างนี้ด้วยนะอาจารย์สุพล
ครับ
ข้อมูลบอกว่าคนที่จบปริญญาตรีนะแล้วว่างงานให้ประมาณเกือบ200,000 คนนะตอนนี้
ก็นั่นสิเพราะมันไปเรียนผิดทางอ่ะ
ครับ
มันไปเรียนผิดทางไปเรียนเนี่ยไอ้วุฒิตรงนั้นนะที่เขาจบมามันไม่ตลาดงานเขาไม่ต้องการไง
ครับ
200,000 กว่าคนนี่ลงไปเรียนอาชีวศึกษาดิ
ครับ
นี่มีงานทำไปแล้ว
ครับตอนนี้ผมจะทำอย่างนี้
ทำไงดี
อาจารย์ผมมันก็ขายความคิดผมจะเอาคนที่จบปริญญาตรีเนี่ยมาเรียนปวช
กลับไปเรียนใหม่
ครับเรียนปีเดียว
ปีเดียว
แล้วส่งเข้าทำงานเลยเงินเดือนเท่ากับปริญญาตรีคือ 15,000
15,000
นะแต่ทำงานได้เหมือนปวชคือมาฝึก
คือแทนที่จะเตะฝุ่นอยู่หลายปี
ครับ
กลับไปร่างเรียนใหม่ตรงนี้ปีหนึ่ง
นะปวช ครับ
เอาจูงใจเขาหน่อยสิจูงใจเขาหน่อยไปเรียนแล้วได้ตังค์บ้างไหม
ครับ มีงานทำทันที
อ๋อมีงานคือ1 ปีจบไปนี่มีงานทำตรงนี้
มีงานทำทันทีเลย
ก็ตอนนี้เขาขอละ 9,000 ก็ไม่มีให้เขาไง ใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าคุณจะไปทำเนี่ย คุณไม่มีความรู้เลยไปทำงานได้ไง
ครับ เพราะว่าจบ ช่างที่เราผลิตขึ้นไปอย่างช่างซ่อมบำรุงนะฮะ
ครับ
นะหรือช่าง ยนต์อะไรทั้งหลายเนี่ยทำงานได้
คือคนที่มีอายุขนาดนี้แล้วจบปริญญาตรีสาขาอื่นมาแล้วนี่นะแต่เขาไม่มีงานทำในสาขาที่เขาเรียนมานี่นะแต่ถ้าเขากลับไปเรียนทางด้านปวชสายอาชีวะนี่นะ
ครับ ปีเดียว ครับ
วุฒิภาวะ ความรู้ทั่วไปเขาสูงนะเพราะฉะนั้นเขาจะเรียนตรงนี้ได้เร็วแล้วก็
ครับ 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 เร็ว
การตัดสินใจต่างๆก็จะดีกว่าเด็กที่เรียนตามเกณฑ์
ครับ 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 แล้วก็
พอจบ1 ปีนี้เข้าทำงานได้เลย
ไปทำงานได้เลยเราหางานให้ทำได้เลย
แล้วก็ได้เงินเดือนเนี่ยก็คือคุณเพราะคุณปริญญาตรีอยู่แล้ว
เขาได้เท่าปริญญาตรี
คุณปริญญาตรีอยู่แล้ว
ครับ
มันก็เหมือนกับที่สมัยเมื่อก่อนสิ
ครับ
จบปวชจบปวสสมัยนชาติยังอยู่
ครับ
โรงเรียนโรงงานเขาตั้งมาเลยใช่ไหม
ครับ
จบปวชปวสไปเข้าฝึกตรงนี้เทรนตรงนี้อีก1 ปี
ครับ
แล้วเข้าทำงานโรงงานเลย
ทำงานได้เลย
มีอัตราเงินเดือนมีต่างๆ
ที่เยอรมันเป็นอย่างนี้นะ
เยอรมันก็ใช่อย่างนี้ใช่ใช่
ครับคือจบปริญญาตรีแล้วไปเรียนปวช
ครับ
ไปเรียนเขาเรียก certificate 1 ปี
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็เข้าทำงานในโรงงาน
ก็คือปรับพื้นเพื่อให้เข้าทำงานกับสถานประกอบการนั้นๆได้
ครับ ครับ ค่าแรงก็เท่ากับวุฒิที่คุณจบมา
ก็คือคุณก็ปริญญาตรีนั่นแหละ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยเราคิดว่าน่าจะมีคนที่
น่าจะมีคนมาเรียน
มาเรียนแล้วก็มีงานทำ
เพราะถ้าไม่มาเรียนเนี่ยไอ้ที่จบมาก็ยังไม่รู้ที่ไหนก็จะเปิดรับ
ครับ
แล้วพอเปิดรับที่สมัครกันทีรับ3 คนสมัคร 30,000 เงี้ย
ครับ แล้วก็เวลาทำงานในสายงานตัวเองเนี่ยเติบโตไปได้
ครับ
เรียนต่อแล้วก็พัฒนาตัวเองเติบโตไปได้ เพราะว่าวุฒิภาวะที่ดี
ครับ
บางทีเราเด็ก อายุ15 16เนี่ยมาเรียนปวชปรากฏว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือ แทนที่มันจะเรียนมันก็เรียนมั่งตีกันมั่งอะไรมั่ง <laughs> สนุกสนานไปตามเรื่องเพราะอายุความรับผิดชอบมันน้อย
อืม
แล้วก็เวลาทำงานเนี่ยงานบางอย่างเนี่ยทำหนักเด็กไม่พร้อม
ครับ โอ้
เด็กไม่พร้อมที่จะทำอาจารย์สุพลจำได้นะฮะเรียนฝึกฝีมือนี่
ได้ฮะ ได้เพราะ
วันละ8 ชั่วโมง
ผมก็เรียนมาทางช่างก่อสร้างนี่แหละเราก็มาสอนอยู่ที่เทคนิคนี่แหละ
2 วันเงี้ย
โอ้โห
ต้องอดทนมากมือไม้งี้แตกเลยแต่ว่าพอผ่านจุดที่ไปได้เนี่ยก็จะมีความอดทนมีความรับผิดชอบพอสมควร
อืม ครับ
นะผมก็ขายความคิดไว้นะใครสนใจก็ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาได้
แล้วก็ฝากไปถึงท่านผู้ปกครองด้วยนะ
ครับ
ส่งลูกเรียนนี่นะ
ครับ
ดูด้วย
นะ
จบแล้วลูกทำอะไร
ครับ
พยายามกล่อมเกลาลูกๆฝากไปถึงท่านอาจารย์แนะแนวนะ
ฮะ ครับ
แนะลูกเขาไปทำงานหรือแนะลูกเขาไปเรียนแล้วจบแล้วตกงาน
ครับ
อย่าหวังเพียงแต่ว่าพอไปสอบเข้าที่ดีๆไปเอ็นทานดีๆนะ
ครับ นะ นะ
แล้วก็เอาชื่อมาลงสือพิมพ์ว่าประสบความสำเร็จจบ
เออฮะ
แต่เอามาตอนมันจบนู่นแล้วมันตกงานหรือเปล่า
ครับ
มันต้องดูไปถึงนู่นมันต้องส่งเขาถึงฝั่ง
ครับ
ไปเอ็นทานไม่ได้แล้ว เขาไปเรียนที่ไหนตามดูบ้างไหม
แล้วก็มีโปรเจกต์อีกโปรเจกต์นึงผมคิดวันนี้
เป็นไง
คือทำสาธิตอาชีวะ ให้เรียนตั้งแต่มต้นเลยเรียนอาชีวะตั้งแต่มต้นไปเลย
อันนั้นดี
สาธิตอาชีวะเลยครับ
ดีเพราะอะไรรู้ไหม เด็กทุกคนที่เรียนมาแล้วเติบโตมาเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาถนัดอะไร
ฮะ
ในหลักสูตรเนี่ยเขาจึงให้เรียนวิชาพื้นฐานทางช่างเนี่ยเพื่อที่จะดูความถนัดว่าเขาน่าจะถนัดเขาน่าจะเก่งทางด้านไหน
ครับ ฮะ
เวลาเขาเรียนเขาจะตัดสินใจไปเรียนถูก
ครับ
เพราะบางคนเหมือนอย่างสมัยก่อนผมไปเรียนเนี่ยนะอยู่ๆก็ไปสมัครตอนนั้นผมจำได้นะ
ฮะ
จบพรหมาไปสมัครเทคนิคราชบุรี
ฮะ
สมัครอะไรรู้ไหม
ครับ
พาณิชย์
พาณิชย์ <laughs> จะเรียนบัญชี
ก็ยังไม่รู้เลยพาณิชย์มันเรียนเรื่องอะไร
ครับ
จบแล้วไปทำอะไร
ฮะ
พอดีพอเขาเรียกไปชำระเงินบอกมาสู้เลยถามทำไมไอ้พันกว่าคนที่สมัครที่ผู้หญิงทั้งหมดเลย
แต่จริงๆจริงๆ
เลยถอยกลับมาสมัครเพชรบุรีเนี่ย
จริงๆสมัยนั้นเนี่ยพาณิชยการบางนาเนี่ย
ดัง
เขารับผู้ชายแล้ว
ก็ดัง
เขาดัง
ไอเราไม่รู้ไงไปตามเพื่อนไงเนี่ยถึงบอกพอเด็กเขาจะเรียนแต่เขาไม่รู้ทิศทางนะ
เราไม่รู้ นะ
ผมเป็นกรรมการสอบสัมภาษณ์นะ
ครับ
ใช่ไหมตอนอยู่เทคนิคเนี่ย
ใช่ใช่
อ้าวไอ้หนูสมัครช่างยนต์เหรอ
<laughs> อยากจะ
รู้ไหมว่าเรียนแล้วจบแล้วไปทำอะไร ไม่รู้ครับ
ครับ
เขาเรียนอะไรบ้างไหมรู้ไหม
ทำไมรู้ครับ
ไม่รู้ครับอ้าวแล้วทำไมถึงอ่ะก็อยากแต่งรถครับ
<laughs>
ชีวิตมันจะเรียนนะเพื่อไปแต่งรถอย่างเดียวอ่ะ
ครับเอาไปซิ่ง
ไม่ได้คิดว่ามันจะไปทำกินอะไรเรียนมาแล้วใช่ไหมจบมาแล้วจะทำอะไร
ครับ ครับ
ไอ้บางคนก็บอกว่ามาเรียนนี่เป็นไงผมหัวไม่ดีครับเลยมาเรียนมันหารู้ไหมว่าเทคนิคนี่คือสายวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะ
น่า ครับวิทยาศาสตร์ประยุกต์
พอเรียนไปเนี่ยแค่ปวชเนี่ย ก็พอได้นะ
ครับ
พอขึ้นปวสนี่นะ
ยากมาก
อ่ะยาก พอไปปริญญาตรีนี่นะ
โอ้
ไม่ต้องมากเขาเรียนแคนอะไร
ยากมาก
ไอ้ถั่วงอกแคนคูลัสนี่นะ
เคน <laughs> แคนคูลัส
แคนคูลัสนี่นะถั่วงอก3ชั้นเลยนะ คำนวณระดับนู้นนะ
ดิฟ integrate ลาปาส
พวก ดิฟ
ยาก
มันไม่ใช่ง่ายคือบางคนก็บอกหัวไม่ดีเลยไปเรียนอาชีวะไปเรียนเทคนิคไม่ใช่นะ
ครับ
ไม่ใช่
แต่ว่าหัวไม่ดีไปเรียนอาชีวะเทคนิคก็มีงานทำ
คือหมายความว่าคุณไม่ต้องเรียนไปถึงระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกคุณจบแค่ปวชเนี่ยคุณก็ทำงานได้
ครับ
คุณจบแค่อนุปริญญาก็คือปวสคุณก็ทำงานได้
ทำงานได้
เพราะเขามีการกำหนดตำแหน่งไว้กพเขากำหนดตำแหน่งเขากำหนดอัตราเงินเดือน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มันมีวิชาชีพ
ครับ
อยู่ในหลักสูตรนั้นด้วย
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยสามารถเรียนต่อได้จบปริญญาโทมีลูกศิษย์ผมหลายคนนะฮะที่เรียนที่เทคนิคแล้วก็จบปริญญาเอก
ทำงานได้เลย ครับ มีเยอะมีเยอะฮะ
แม่เยอะ
มีเยอะ
มีวันหนึ่งผมไปรับปริญญาลูกแล้วเขาประกาศชื่อด็อกเตอร์ทาง โทรคม
ครับ
ของมหาลัย เทคโนโลยีมหานครพอฟังชื่อปุ๊บหุ้ยนี่ลูกศิษย์เราเนี่ยผมสอนมา
เราก็ อ๋อ
จบปริญญาเอกคนเดียวนะฮะ
แล้วอย่าคิดว่าเรียนตรงนี้ก็เนี่ยเรียนมาด้วยกันกับผมเนี่ยจบ
เนี่ย
ผมเรียนเทคนิคเพชรบุรีแล้วก็ไปต่อปวสชลบุรีนะ
ฮะ
ก็มีเพื่อนอยู่ที่พนัสทุกวันนี้ก็เป็นอาจารย์อยู่ AIT
ครับ
เห็นไหม
ใช่
มาสายปวชปวส
ครับ
ไปเรียนปริญญาตรีเสร็จปริญญาโท
ฮะ
ตอนนี้ไปเป็นอาจารย์อยู่ที่ AIT เพราะเขาจบปริญญาเอก
AIT ปริญญาเอกจากเมืองนอกหรือว่า AT เนี่ย
โอ้ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
คือพัฒนาตัวเองได้ตลอด
มันพัฒนาตัวเองได้
ครับ
บางคนในช่วงเรียนระดับแค่มัธยมนี่นะคือบางทีช่วงนั้นมันยังไม่ตั้งใจไง
แล้ว อ่า
แต่พอมาเรียนปริญญาตรีบางคนตั้งใจ
ยัง ครับ
สมัยก่อนก็บอกเรียนราม3 ปี3 ปีครึ่งนี่เก่งนะ
ครับ
จบม.6 นี่บางทีม.ปลายนี่นะ
อ่า
60% รุ่นผมรุ่นก่อนยังเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่นะแต่เรียนปริญญาตรีนะ
ครับ ครับ
3 ปีครึ่งมันจบ
อ่า
ไปเรียนปริญญาโท
ครับ
ไปเรียนปริญญาเอกก็ไปได้
ไปได้
บางคนจบภาคค่ำกศนมาก็ไปเป็นอาจารย์ได้
ครับ
เห็นไหม
ฮะ
คนบางทีเนี่ยมันพัฒนาได้
ฮะ
พัฒนาได้นะครับ
ก็ ประชาสัมพันธ์นะฮะฝากถึงว่าบ้านเราเนี่ยต้องการคนที่เป็นคนที่มีวิชาชีพ แล้วก็มีอาชีพนะฮะแล้วก็เราขาดแคลนมากมันจะเป็นอุปสรรคในการพัฒนาประเทศเลยล่ะเพราะถ้าภาคกำลังคนเราผลิตออกมาแล้วไม่ตรงความต้องการของตลาด
ครับ ครับ มันขาดด้วยมันขาดช่วงอยู่เพราะฉะนั้นอนาคตตอนนี้บอกได้เลยเนี่ย
ครับ
ลูกเด็กๆลูกๆหลานๆฟังอยู่นะ
ครับ
พ่อแม่ฟังดูนะ ลูกเราตอนนี้ให้มุ่งหน้าไปสายอาชีวะนี่แหละคำว่าอาชีวะนี่ไม่ใช่วิทยาลัยอาชีวะนะ
ครับ ครับผม
เขารวมหมดนะเทคนิคเกษตรอาชีวะสารพัดช่างการอาชีพเนี่ยสายพวกนี้สายวิชาชีพนี่แหละ
ครับ อ่า ครับ ครับ
เพราะอนาคตข้างหน้ามันจะขาด
ครับ
เรียนวันนี้ถามว่าลูกเราจะจบได้อีกกี่ปีถึงจะจบ
อ่า
นั่นลองไปดูตอนนั้นเขาจบแล้วจะมีงานรองรับแค่ไหนแต่เพียงแต่ว่ามันมีให้เลือกว่าคุณจะไปเรียนสาขาไหนเท่านั้นเองในสายอาชีวะเนี่ยนะ
เออเมื่อวันศุกร์นี้ผมคุยกับท่านผอ.วิไลเกษตรกรรมเพชรบุรี
ครับ
นะฮะแล้วก็พูดถึงสายเกษตรทางวิทยาลัยเกษตรกรรมเพชรบุรีเนี่ยเขาได้ทดลองนะฮะ
ฮะ
เอาสบู่ดำเนี่ยมาปลูก
ครับ
ซึ่งได้ผลผลิตดีมากคือประมาณ1 ตันต่อไร่
1 ตันต่อไร่นะ
ครับซึ่งทำกันโดยทั่วไปเนี่ยทั้งโลกเนี่ยทำได้อย่างมากก็ 300-400 กิโลกรัมต่อไร่แต่สายพันธุ์ที่เกษตรพัฒนาเนี่ยได้ 1 ตันต่อไร่ทีนี้สบู่ดำเนี่ยมีสมบัติที่ดีก็คือเวลาพอบีบน้ำมันออกมาเนี่ยน้ำมันมันเป็นน้ำมันดีเซลเลยมันใช้ได้เลยไม่ต้องกลั่นไม่ต้อง
ครับ
refine แล้ว
โอ้โห
คือบีบปุ๊บเนี่ยใช้ได้เลยนะครับเอามีสายจากท่านฟังครับ
มีสายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับคุณมดครับ
ครับผม
ผมอยากให้ลูกเป็นนักการเมืองเนี่ยทำไง
อ๋อ <laughs> โรงเรียน
เพราะว่า ผมไม่เห็นมีนักการเมืองบ้านเราจนสักคนหนึ่งเนาะ
อืม
นะ
จริงจริงๆมีนะ
อยู่สบายไปไหนก็มีรถนำ
อืม
นะวิ่งไปไหนรีบไปไหนก็มีรถนำ
ดูไอ้ที่คุณบอกไม่เคยเห็นนะคือคุณไม่เคยยังไม่เคยเห็นที่เขายังเล่นการเมืองอยู่จน
อ่า
ไป ไปดูที่คนเขาเลิกเล่นที่แล้วยังจนก็มีเยอะ
ไอ้ที่ ไม่ใช่เห็นแล้วผมเห็นแล้วนักการเมืองไปไหนก็มีรถนำมี
อืม
อืม
โอ้ยจะเอาไปจะรีบไปไหนก็ได้เนาะ
มันไม่ เอางั้นไปเรียนนู่นไปเรียนนิติศาสตร์ไปเรียนรัฐศาสตร์นู่น
แล้วก็ต้องกลับมาทำความรู้จักกับประชาชนเนาะ
อ่า ครับ
หรือว่า
คือมันจบแล้วมันจบแล้วมันไม่ใช่ว่าไปลงเลือกตั้งแล้วมันจะได้นะ
ต้องหา
ครับ
ใช่
แต่มัน
มันต้องหามันต้องเปิดตัวก่อน
เออเพราะไอ้พวกนี้มันจบแล้วมันไม่ใช่มันไอ้อันนี้มันต้องไปผ่านการเลือกตั้งนะ
นะ
ครับแต่มันมีวิธีเดี๋ยวนี้มีวิธีลัด
มีวิธีรัดนะ
นะฮะคุณมดสะสมเงินไว้รวมสัก200-300 ล้านแล้วก็เข้าปาร์ตี้ลิสต์ไปเลย พรรคไหนเขาก็รับ
โอ้อย่างนั้นได้อย่างนั้นได้
ได้ได้ฮะมีทางลัดฮะเตรียมเงินไว้
ไม่
อืม
เพราะว่าผมดูแล้วตอนนี้เมืองไทยมีอาชีพเดียวที่ สามารถจะทำเงินได้นะอาชีพนักการเมืองผมดูแล้ว
ครับ ฮะ ฮะ
ผมไม่เคยเห็นมีนักการเมืองจนเนาะ
เอางั้น
เพราะไปไหนก็สะดวกสบาย
<laughs> ครับ
รถไฟก็ฟรี
อืม
รถเมล์รถไฟฟรีอยู่แล้วเนาะ
เครื่องบิน
เครื่องบินก็ฟรีได้
ก็ฟรีครับ
first class อีกต่างหากใช่ไหม
อ่าใช่
แต่ผมก็ยังงงว่าไปไหนก็ต้องมีรถนำยิ่งเป็นรัฐมนตรีด้วยยิ่งสบายเลยมีรถนำตลอดรถคนอื่นก็ต้องหลบ
นะ อ่า อ่าสบายเลย ครับ
ผมก็ยังงงอยู่บริหารเวลาไม่ได้แล้วจะบริหารประเทศได้อย่างไร
<laughs>
อาจารย์สุพลว่าไงครับ
ครับ อาจารย์สุพลออกไปรับโทรศัพท์ข้างนอกครับแต่ว่าแต่ครับครับ
ใช่ไหมอาจารย์ คือไปไหนก็รีบแล้วก็ต้องให้รถคนอื่นเขาหลบ
ฮะ ครับ
แล้วทำไมบริหารเวลาไม่ได้แล้ว
ก็คือรถคนอื่นไม่รีบไงฮะแต่เวลาเราไปไหนเราก็ไม่เคยรีบผมไม่เคยรีบเลยไปไหน
แล้ว
มีนักการเมืองก็รีบอย่างเดียว
ผมก็งงว่าในเมื่อคุณบริหารเวลาคุณเองไม่ได้คุณต้องไปเบียดเบียนคนอื่นแล้วคุณจะบริหารประเทศยังไงผมงง
ครับ ก็เป็นประเด็นนะฮะเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับผมครับขอบพระคุณมาก
อาจารย์ ครับผมครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับก็
อืม
เล่าให้คุณวดฟังต่อก็แล้วกันเพราะว่าเรื่องของสบู่ดำทีนี้ ในกากของสบู่ดำนะฮะ
เป็นไงฮะ
ถ้าเอามากำจัดพิษมันออกเนี่ยมันเป็นอาหารสัตว์ได้ดีเพราะมันมีโปรตีนสูง
โอ้โหแสดงว่าใช้ได้หลายนะ
ครับทีนี้เราก็จะเป็นประเทศที่
น้ำมันมันเอามาเป็นไอ้น้ำมันเชื้อเพลิงได้
ครับ
นะ
ฮะแล้วก็สบู่ดำนี่จะดีปาล์มตรงที่มันปลูกในพื้นที่แห้งแล้งได้
อืม โอ้
มันทนแล้ง
ทนกว่า ทนแรงกว่าปาล์มนะ
ปาล์มเนี่ยต้องใช้น้ำเยอะเวลาเราไปปลูกปาล์มเพื่อจะเอามาทำน้ำมันเนี่ยนะฮะเราจะต้องเตรียมน้ำไว้เยอะซึ่งมันจะแย่งน้ำในภาคเกษตร
อืม อ่า แต่คุณดำรงเขาพูดไว้อยู่นะก่อนเกษียณนะให้ควบคุมนะ
ครับ ครับ
ไอ้เรื่องยางกับเรื่องปาล์มนี่ให้ดูให้ดีนะอย่าปลูกกันเปลอะ
อ่า ใช่
แล้วเดี๋ยวนี้มันลุกป่าแล้วไปปลูกใช่ไหม
ความต้องการสูง
ไปปลูกยางไปปลูกปาล์ม
ครับ ใช่ราคาดี
โอ้ ดีแต่ว่าพื้นที่เสีย
ครับแต่สบู่ดำเนี่ยเป็นพืชที่น่าสนใจถ้าเราสามารถพัฒนาสบู่ดำเป็นอาหารสัตว์ได้
โอ้
โปรตีนนี่สูงกว่ากากถั่วเหลืองนะฮะ
อันนี้ดี เลยฮะ
ครับสูงกว่าแต่ว่ามันยังมีพิษอยู่ต้องสกัดพิษออก
เพราะนั้นต้องไปวิจัยต่อ
ครับ
เกษตรเพชรบุรีเรานี่นะ
วิไลเกษตรเพชรบุรี
ไร่ละ1 ตัน
1 ตัน
โอ้โห
สายพันธุ์ที่พัฒนาที่นี่สูงที่สุดในโลกตอนนี้
ครับ อ่านหนังสือพิมพ์มาเมื่อสักเดือนที่แล้ว สุพรรณบุรีมั้ง
ครับ
ทำนาในน้ำ
อ่าใช่
นาลอยน้ำ
นาลอยน้ำเหมาะมาก
เมื่อบ่ายนี่ดูสิบเมื่อช่วง3 โมงบ่าย 3ดูคุณคำรณอยู่สุกุก็ไปทำไปดูนี่เอาที่เดียวเนี่ย
ครับ ครับ
เข้าท่าเหมือนกันนะ
จริงๆไม่ใช่นาอย่างเดียวนะปลูกอย่างนั้นนะถ้าเรามีน้ำอย่างนั้นเนี่ยสามารถปลูกพืชผักไว้กินได้เลย
ฮะ ครับ คือขณะเขาทำนาบนผิวน้ำได้นี่นะ
ครับ
อื่นก็ทำได้
ทำได้หมดนะ
ยกเว้นไม้ยืนต้นเพราะไอ้พวกนี้มันไม้เป็นช่วงอายุสั้นื
ครับ พ ชผักทุกชนิดเลย ถ้าปลูกอย่างนั้นแล้วสบายไม่ต้องรดน้ำตื่นเช้ามาต้องรดน้ำต้นไม้ไม่ต้องแล้ว
อ่า
เพราะมันอยู่ในน้ำแล้วอยู่รดอะไร
เพราะนั้นจะเช่าแม่น้ำนี่เจ้าท่าจะคิดไร่แล้วเท่าไหร่
ครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
เพราะผมไม่มีที่ทำนา
นะ
จะได้เช่าแม่น้ำเพชรทำนาก็เลยเอาเป็นช่วงๆไปเลย
ทำนาซะเลย อย่าให้หลุดนั่นนาลอย
นาลอยออกทะเล
<laughs> นาลอยทะเล
เอาไปตามไปให้บูด้ากินนั่นอีกเอาละก็อีกประมาณ1
ครับ
นาทีอาจารย์มีอะไรที่อยากจะฝากไปถึง
ก็อยากฝากท่านผู้ฟังนะครับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนโดยทั่วไป
ท่านผู้ฟัง
นะถ้าขณะนี้พ่อแม่นะต้องการให้ลูกเต้ามีงานทำนะฮะผมว่าขายไว้2เรื่องคือสาธิตอาชีวะ
ครับ
อาจจะเปิดขึ้นมาก็ได้หรือว่าใครที่จบปริญญาตรีแล้วลองทำโครงการนี้ร่วมกับ บริษัทเอกชนที่ต้องการรับคนงานเปิดปวช.ระดับปริญญาตรีถ้าเราทำได้เนี่ยเราจะแก้ปัญหา
ครับ คือเอาคนปริญญาตรีเนี่ยมาเรียนระยะสั้น
ครับ
อีก1 ปี
ครับ
ได้วุฒิปวช.เพิ่มไปด้วยเป็นวุฒิทางช่าง
ครับปวช.ก็ได้ครับปวส.ตอนนี้เราทำอยู่นะ มีหลายคนเลยจบปริญญาตรีไม่มีงานทำแล้วก็ทำงานอยู่เป็นลูกจ้างอยู่ที่ไฟฟ้าบ้างอะไรบ้าง
ครับ
เขาอยากได้วุฒิปวส.บัญชีเขาก็มาเรียนปวส.บัญชีเขาเรียนกับเราปีเดียวครับ
โอ้ ปีเดียว
ปีเดียวเพราะว่าวิชาสามัญวิชาพื้นฐานไม่ต้องเรียนแล้ว
ครับ
ก็เรียนวิชาชีพฝึกจนกระทั่งเก่ง ปัญหาของเรามีอยู่อย่างเดียว
เรียนเฉพาะทางเลยทีเนี้ย
เฉพาะเรื่องเดียวเลยฮะเรียนบัญชีอย่างเดียวปีเดียวฮะ
ทักษะในเรื่องนั้นเลย คือจบแล้วทำงานได้เลย
ทำงานได้เลย
นะครับ
นะแล้วก็มีงานทำไปเลยฮะบรรจุปวส
โอ้อันนี้ดีดี
นะฮะอันนี้ก็สามารถจะเปลี่ยนได้
ครับ
เราเรียกหลักสูตรที่ว่าหลักสูตรเทียบโอนประสบการณ์
อ๋อเป็นการเทียบโอนประสบการณ์
ครับเทียบโอนความรู้นะก็ได้ประโยชน์นะครับวันนี้รายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรก็ครบถ้วนนะครับสมบูรณ์ผมกับอาจารย์สุพลนาคนครต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ทางคลื่น FM 95.75 เมกะเฮิรตซ์
ร่วมผลิตรายการโดย สวท.เพชรบุรี และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี